สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ ยุทธฟรีสไตล์ครับวันนี้นี่ครับวันนี้ส่งงานท่ามกลางฝนตก ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นโดยผมยุทธฟรีสไตล์ อันนี้เป็นเสื้อกั๊กกรมการปกครองนะครับ อันนี้จัดทำตามออเดอร์ของ ท่านกำนัน ให้ความเมตตาต่อร้านกับผม เนี่ยครับ สีกรมครับ สีกรม กลมเข้มสวยงามเป็นผ้าสแปนเน็ต จัดทำให้ครบเรียบร้อย อันนี้ออเดอร์อยู่ เกือบ100ตัวแล้วครับ แกะออกมาให้ดูแค่นี้ นี่ เยอะไปหมดเลย เนื้อผ้าสวยครับ ผ้าสแปนเน็ต ตรงกระเป๋ามีซิปนะครับ นี่ซิป กระเป๋าสองข้าง ซ้ายขวามีซิป นี่ เดี๋ยวรูดซิปให้ดูเดี๋ยวนี้ รูดไม่ได้ <laughs> มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่ง <laughs> เอารูดได้แล้วเอาด้านใน แบบนี้ด้านในมีกระเป๋านะ ด้านในมีกระเป๋านะจ๊ะจ้านะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ ผ้าสแปนเน็ตใส่สบาย นี่ ส่วนเครื่องหมายก็จะเป็นตาสิงตัวใหม่แหละปักลงในเนื้อผ้าเลยปักลงดูแล้วมันน่าจะสวยกว่าดูแล้วสวย ตำแหน่ง อกขวานี่ก็จะเป็นชื่อกับตำแหน่ง ซ้ายเป็นตาสิงตัวใหม่ สีกรมนะครับหลายท่านถามว่าสีอะไรสีกรมครับนี่แหละครับถูกระเบียบจริงๆเลย ถูกระเบียบถูกระเบียบด้านหลังครับด้านหลังนี่ ด้านหลังก็จะปักกรมการปกครอง แล้วก็จะปักตาม สังกัดของท่านพื้นที่ของท่านก็สั่งมา สั่งผมมาได้เลยมารีวิวให้ดู ผ้าดีครับการันตีเลยตัวนี้ผ้าสแปนเน็ตตัวนี้ดีมาก นี่ผ้านี่พอจะมองเห็นไหมกล้อง นี่เอาเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ ผ้าเนื้อดีครับ ลองดูนะครับเผื่อชอบเผื่อสนใจก็ สั่งยุทธเข้ามาได้ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นโดยผมยุทธฟรีสไตล์ครับเสื้อมีทุกไซส์ครับสั่งได้ สั่งตัวเดียวก็สั่งได้หลายตัวก็สั่งได้สั่งเข้ามาเลยเพียงตัวละ690 บาท ผ้าสแปนเน็ตนะครับขอย้ำผ้าสแปนเน็ต ที่อื่นอาจจะถูกหรือจะแพงอันนี้ก็ผมไม่รู้แต่ที่นี่ขายเพียง690 บาทปักงานให้เต็มๆปักให้ครบทุกอย่าง ทุกจุดทุกเครื่องหมาย เนื้อผ้าดีครับการันตีโดยผม ยุทธฟรีสไตล์ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นเนื้อผ้าดีครับรับประกันได้ สีไม่ตกผ้าไม่ย้วย โอเคนะครับ วันนี้มาแนะนำให้ดู เสื้อกั๊กกรมการปกครองรุ่นใหม่ ถูกระเบียบแน่นอน คลิปนี้ไม่สั้นไม่ยาว พอประมาณกำลังดีในวันที่ฝนตก ไม่ต้องเห็นหน้าพ่อค้า เพราะว่ายังไม่ได้ล้างหน้า <laughs> ไปก่อนครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชอบกดติดตามกด Subscribe ยุทธด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า